สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนสบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้บ่าววิทย์ก็สิมาเว้าเรื่องราวที่เกี่ยวกับครอบครัวของบ่าววิทย์เนาะที่ อยู่สปป.ลาวพี่น้อง โดยเฉพาะครอบครัวของบ่าววิทย์ อ่าพ่อแม่เนาะว่าเฮ็ดหยังแหน่ในแต่ละมื้อหรือว่า เฮ็ดอาชีพหยังอยู่ที่สปป.ลาวเนาะพี่เนาะที่เขาได้เฮ็ด อ่า เวียกเฮ็ดอาชีพ หยังแหน่นะที่ เขาได้ เอาชีวิตรอดอยู่ในสปป.ลาวณปัจจุบันนะ เป็นเงินเฟ้อมาหลายปีเนาะพี่เนาะ ในเมื่อก่อนเนาะในเมื่อก่อน ก่อนช่วงโควิดเงินมันบ่เฟ้อ พี่น้องเงินมันบ่เฟ้อ หนึ่งบาทเท่ากับ สองร้อยห้าสิบกีบพี่น้องหนึ่งบาทแต่กี้เนาะที่วิทย์ยังน้อย ในช่วงนั้นเนาะพ่อแม่บ่าววิทย์เขาก็ เลาก็ได้ ขายหมากตาลเนาะขายลูกตาลนี่พี่น้องขายลูกตาลไปซื้อเอาส่วนหนึ่งแหน่ เนาะเป็นของตัวเองแหน่ส่วนน้อย มันก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง บ่ได้หลายมีน้อยเดียวเนาะ ไปขายเพราะแต่ว่าไหลมาใช้สอยในครอบครัว ใช้จ่ายในครอบครัวเวียกบ้านการเมือง ค่าอยู่ค่ากินค่าลูกค่าเต้าไปโรงเรียนพี่น้อง ไปโรงเรียนก็ได้เสียเงินเนาะไปโรงเรียน ซื้อกินอยู่โรงเรียน แล้วก็ ค่าเขาเก็บเขาหยังอยู่ในโรงเรียนอีกพี่น้อง แล้วค่าเวียกบ้านการเมืองก็คือมีเขามีรายเก็บรายจ่ายในครอบครัวเนาะ บ่ว่าพี่น้องฝั่งไทยเราก็เสียคือกันบ่เนาะค่าตัวอย่างว่า เงิน ค่า อิหยังเขาเอิ้นว่าการเมืองตัวอย่างว่าบุญช่วงเรือก็ได้เสียเงินนะเกี่ยวเก็บเงิน เนาะไปเฮ็ดบุญช่วงเรือ ในอำเภอจั่งซี้ เออหรือว่า เป็นบุญแบบว่าบุญผะเหวดเนาะบ้านอื่นเขามาทอด บ้านเราบ้านเราก็ต้องได้โฮมเงินกัน ซื้อเครื่องของแบบว่าต้อนรับคือหยังเขาหั้นนะ แล้วก็มี อ่าแบบว่าไปผูกแขนเรือนพี่น้องเนาะพี่น้องตัวอย่างว่า ก่อนปีใหม่จั่งซี้ ก่อนปีใหม่ก็ต้องได้ไปช่วยเขา ตัวอย่างว่าเขามาสวดมนต์อยู่เรือนบ่ตัวอย่างว่าลูกหลานเราแต่งดองบ่เออ แล้วก็งานอื่นอื่นอีกพี่น้องหลวงหลายไผมากค่าใช้จ่ายอยู่ในประเทศลาวบ้านบ่าววิทย์ก็คือ หลายพี่น้องเว้าเรื่องเว้าแล้วมันมาหลายเนาะ ค่าแต่งดองก็ยังว่าเออพอเข้าใจอยู่ว่าเราต้องช่วยเขาช่วยเราเราช่วยเขาเนาะแล้วก็เวียกบ้านอื่นอื่นอีกเยอะแยะมากมายพี่น้องเอ้ย หลาย บอกว่าหลายแต่ว่ารายรับพี่น้องเรานี่ อย่าว่าส่ายหัวเลยเนาะ นับแต่ก่อนก็รายจ่ายหลายกันเดี๋ยวนี้ก็รายจ่ายหลายคือกันแต่ว่าเงินมันเฟ้อมันก็เฮ็ดให้ หลายคนลำบากนะพี่น้องบ่ว่าจะเป็น ทาง ไรก็แล้วแต่ในประเทศลาวลำบากเบิดเนาะ การชีวิตในประจำวันของเราก็แม่ของบ่าววิทย์ก็คือ ในในเมื่อก่อนนี่ขายหมากตาลเนาะขายลูกตาล ไปแต่เช้า ไปแต่ตะเว็นขึ้นพี่น้อง หกโมง หกโมงตะเว็นขึ้นก็นั่งเรือหางยาว ขับไปเองแล้วขับเองเนาะแต่กี้เขาก็บ่าววิทย์ไปส่งหรือว่า เป็นเป็นพี่ของแม่นะไปส่งเนาะ บ่าววิทย์เรียกผู้ใหญ่ แล้วไปส่งแล้วก็มาเนาะตอนแลงประมาณสามโมงหรือสี่โมงเราก็ไปรับเอาเลาใกล้เติบนะพี่น้องนั่งเรือไปเนาะเป็นเรือของตัวเองนี่แหละ เป็นเรือน้อยๆแล้วก็เอาหมากตาลขนขึ้นแล้วก็ไปขนขึ้นแคมตลิ่งหยังเองแล้วแต่กี้เนาะส่งลูกเรียนจนจบหลายคนเนาะอ้ายน้องก็จบหลายคนเรียนมัธยมเนาะ บ่าววิทย์ได้เรียนวิชาชีพมีแต่บ่าววิทย์เองแล้วก็อ้ายของอ้ายของบ่าววิทย์เนาะส่วนอ้ายอีกสองคนนั่นก็คือบ่ได้เรียนเรียนจบมัธยมส่ำนั้นเนาะเพราะว่า ออกมาไทยพี้เบิดเนาะออกมาไทยอ้ายบ่าววิทย์สองคน บัดนี้ในช่วงปัจจุบันนี้เนาะในช่วงปัจจุบันนี้เงินเฟ้อ ขึ้นมาหลายเท่าโตพี่น้องเงินขึ้นมาหลายเท่าโตหนึ่งบาทเท่ากับเจ็ดร้อยกีบแปดร้อยกีบ บางบ่อนก็สิฮอดพันหนึ่งพันกีบเด้อพี่น้อง หนึ่งบาทเนาะเฮ็ดให้ ลำบากหลาย ในส่วนนั้นก็พ่อแม่ไว้ก็ได้เฮ็ดส่วนหลายเนี่ย อาชีพหลักๆเลยก็คือเป็นการว่าเฮ็ดนา เนาะเฮ็ดนาปลูกข้าว สองฤดูเนาะในเมื่อก่อนที่บ่าววิทย์เฮ็ด อยู่บ้านนั้น ส่วนหลายน่ะจะเฮ็ดฤดูเดียวเป็นฤดูฝนที่เฮ็ด ข้าวเนาะเป็นข้าวนาปีเขาเอิ้นเป็นฤดูฝนนาปีแต่ว่าก็มีส่วนน้อยสี่ห้าปีหรือว่าสองสามปีหรือว่าบาปีจะได้เฮ็ดนาแซงเทื่อหนึ่งนะ แต่ก่อนไว้อยู่บ้านนะเนาะที่ยังน้อย อยู่ส่วนนั้นเงินมันก็เริ่มเริ่ม เริ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่บ่ขึ้นถึงขนาดว่าเฟ้อในปัจจุบันนะ ในช่วงก่อน แล้วก็ปลูกบักแตงแหน่ปลูก บักถั่วแหน่เนาะเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมู แล้วก็เลี้ยงงัวเออเลี้ยงงัวบ่ทันมีแต่ก่อนเลี้ยงควาย เนาะเลี้ยงควาย เลี้ยงควายหั้นสี่ห้าปีจะได้ขายเทื่อหนึ่งนะพี่น้องสี่ห้าปีหรือว่าห้าหกปีจะได้ขายเทื่อหนึ่งเพราะว่าปลูกเพราะว่าเลี้ยงเอาไว้หลายดอกพี่น้องห้าหกโตหกเจ็ดโตจั่งซี้นะ สูงสุดอะเจ็ดแปดโตสูงสุดเนาะบางทีก็ปันให้คนอื่นเลี้ยงแหน่ให้เขาเอาลูกมันหยังประมาณนั้นนะคนข้างเรือนข้างซานก็ให้เขาเลี้ยงเอาลูกมันนะเพราะว่าเราบ่มีคนเลี้ยงเราเลี้ยงบ่ไหวแถวบ้านนอกเรา หญ้ายุงอิหยังก็หายากพี่น้องบ่คือในเมืองในเมืองสนัดหญ้าเพราะว่าบ่มีงัวมีควายเนาะ ปัจจุบันนี่ก็เพิ่นก็ลงไปเก็บเกี่ยวหญ้าน่ะเกี่ยวหญ้าลำบากพี่น้อง หาหญ้าอยู่แถวบ้านยากลำบากแรง แต่ว่าพื้นที่มันก็หลายแต่ว่าเราบ่เคยปลูกเองจักเทื่อนะมีแต่ไปหาเอาแบบธรรมชาติ เอามาเกืองัวเกือควายเราในปัจจุบันนี่ก็มีงัวนำ ของอ้ายก็ให้แม่เลี้ยงเนาะควายนำเป็ดไก่ หมูก็เซาเลี้ยงแล้วพี่น้องหมูเพราะว่ามันบ่เป็นราคาเนาะ หมูก็เซาเลี้ยงมีแต่เป็ดไก่เนาะที่เลี้ยงอยู่แล้วก็ควาย บ่าววิทย์ก็จะให้เลาขายอยู่พี่น้องให้เลาขาย ควายเพราะว่ามันก็ ลำบากไปหาหญ้าหายุงมาให้มัน แล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอีกหลานก็สองคนอยู่ แล้วก็เป็นคนเลี้ยงแล้วก็สิขายเครื่องอีก อาชีพขายเครื่องคือมาเฮ็ดมาแล้วประมาณ สองสาม ปีแล้วพี่น้องที่วิทย์ลงทุนให้ที่ว่าวิทย์คลิปก่อนเว้าไปแล้วเนาะพี่น้อง ที่ลงทุนให้น้องสาวเฮ็ดอยู่บ้าน ปัจจุบันนี้ก็ยังขายคือเก่าแปลว่าเป็นร้านขายของชำนะพี่น้องแต่ว่าเครื่องมันก็สิบ่หลายเนาะแถวบ้านนอกเรา เป็นร้านน้อยๆนะลงทุน สามสี่ พันทำอิฐ ก็เป็นร้านน้อยๆคือปัจจุบันก็เป็นร้านน้อยๆคือเก่านะแต่ว่าก็พอได้ขายเพราะ การใช้จ่ายแบบว่าการเมืองก็มีแต่เอานำหั้นแหละไปใช้จ่ายเนาะ แล้วก็ซื้อกินแหน่เพราะว่าเราบ่มีรายได้เด้ ขายลูกตาลเราก็บ่ได้ขายมาหลายปีเลยพี่น้องเพราะว่า เขาสร้างสะพานเนาะสร้างสะพานข้ามใส่ดอนโขงก็เลยบ่ได้ขายเนาะในปัจจุบันเออในแต่ก่อนเขาบ่ได้เฮ็ดสะพานข้ามเด้ ก็ต้องลงเรือ ลงเรือหรือว่าเป็นบักนะเป็นเรือข้าม รถจักรรถใหญ่หยังนั้นนะพี่น้องเขาก็มาถึงฝั่งเขาก็ชะลอจอดกันเขาก็ขายนะกว่าเขาสิได้ลงเรือข้ามไปฝั่งหนึ่งเนาะในปัจจุบันเขาเฮ็ดสะพานแล้วเขาก็บ่ได้ไปขายเขาก็ขายได้หลายตัวนั้นไปเนาะ แต่ว่าบักตาลซุมื้อนี้ก็มีคนมีคนซื้ออยู่แต่ว่า บ่คือแต่กี้เนาะ หลายคนก็เลิกลาไปบ่ได้เฮ็ดคือแม่วิทย์นี่เลาก็บ่ได้เฮ็ดคุมื้อนี้ มีแต่เฮ็ดเฮ็ดนาเนาะในช่วงนั้นก็เฮ็ดนาปี ตกยามแล้งก็เฮ็ดนาแซงเฮ็ดทุกปีเลยตอนนี้พี่น้องเพราะว่ามันก็ เศรษฐกิจมันก็ บ่ดีคือแต่ก่อนน่ะรายจ่ายครอบครัว สิ่งของหยังต่างมันก็แพงขึ้นเบิดทุกอย่างจำเป็นให้เราดิ้นรนอีกหลายเท่าโตเลยพี่น้องเอ้ย การใช้จ่ายในครอบครัวเนาะ ดีแต่ว่าบ่ได้ส่ง อ่า คนเรียนพี่น้องคุมื้อนี้พอให้ว่าบ่ได้ส่งคนเรียนน่ะ น้องสาววิทย์เขาก็บ่ได้เรียนต่อเนาะเรียนจบ ม.เจ็ด มาก็หลายปีแล้วก็เลยจบ มาก็เลยไปหาเงินหาคำไปพี่น้อง ส่วนหลานอีกคนหนึ่งก็หลายคนนะพี่น้องหลานก็ บ่ได้เข้าโรงเรียนเดี๋ยวนี้เนาะก็เคยบ่หยุดการเข้าโรงเรียน บ่ได้ส่งโรงเรียนนะพี่น้อง ก็มีแต่หลานสองคนเนาะกำลังน้อยๆอยู่ก็สิให้เข้าอยู่ประมาณปีหน้าปีฮื้อเนาะ ก็ให้เซาสิให้ก็สิให้เขาพ่อแม่ก็สิส่งเสริม พอแต่เรียนพอแต่เขียนได้อ่านออกเขียนเป็นนะพี่น้อง บ่ถึงกับว่าสิเขียนขึ้นไปเป็นเจ้าเป็นนายขึ้นไปจบปริญญาโทปริญญาตรีมันยากเด้อคุมื้อนี้อยู่ลาวเรามันบ่คือประเทศอื่นเด้อเนาะ เชิงหลายคนเรียนมาก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้อง แล้วก็เป็ดไก่งัวควายมันก็ยากแหละอยู่บ้านนั้นเพราะว่า รำก็ต้องได้ซื้อรำซื้อเกลือเป็ดเกลือไก่ ไก่ยังว่าบ่ได้เกลือมันพอปานใดเนาะเป็ดเราต้องได้เกลือมันมื้อหนึ่งมื้อละเทื่อหรือว่าสองเทื่อ เนาะเราต้องได้ซื้อรำอิหยังอีกแต่ข้าวเราหั้นน่ะเราไปสีอยู่ในบ้านน่ะ สีเสียให้เขา แต่ว่าในปัจจุบันบ่าววิทย์ก็ พ่อวิทย์ก็เลาก็ได้ซื้อโรงสีเนาะโรงสีน้อยเข้ามาปั่นเข้ามาเอ้อเข้ามาสีอยู่ในเรือนตัวเองเนาะ ส่ำครอบครัวนะพี่น้องก็เลยอาศัยว่าได้แกลบแหน่แกลบก็ใส่โรยใส่ไร่นานะ แล้วก็มีอิหยังรำแหน่ก็จะได้เกลือเป็ดเกลือไก่มันก็รายจ่ายเราก็ ลดน้อยลงตัวนี้เนาะสำหรับตัวนี้คันว่ารวมรวมแล้วมันก็หลายนะรายจ่ายพี่น้องในครอบครัวอยู่แถวบ้านเรา ช่วยผู้นั้นช่วยผู้นี้ เวียกบ้านการเมืองมันก็ หลายอย่าง หลายอย่าง แบบว่าหาบ่ทัน หาบ่ทันใช้พี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละ ที่พ่อแม่บ่าววิทย์เฮ็ดอยู่คุมื้อนี้เนาะ ก็คือหลักหลักก็คือเลี้ยง เอ่อเฮ็ดนาสองฤดู ฤดูฝนฤดูแล้ง แล้วก็ ปลูกผักปลูกหญ้านำแหน่ไปตลาดขายนำเพื่อได้เกลือพริกแป้งนัว เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดไปขายนำเนาะส่วนน้อย พอแต่ได้พริกแป้งนัวแล้วพี่น้องบ่หวังว่าสิไปขายว่าเป็นร้อยโตสองร้อยโตอิหยังประมาณประมาณจับไปทีละโตสองสามโตไปขายพอได้แต่ก็เกลือพริกแป้งนัว พอแต่ได้กุ้ม เอาชีวิตรอดไปวันวันนะอยู่บ้านเราก็ประมาณนี้เนาะ แล้วเมื่อบ้านบ่าววิทย์ก็สิรีวิวให้พี่น้องเราได้เบิ่งว่าการชีวิตการเป็นอยู่ที่ สปป.ลาวมันเป็นแบบใดเนาะครอบครัวบ่าววิทย์เป็นแบบใด เอออาศัยอยู่การเป็นอยู่แบบใดหากินหาอยากแบบใดเนาะเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดแบบใดก็สิให้พี่น้องเรา ติดตามรับชมบ่าววิทย์เนาะก็คือบ่าววิทย์ก็จะกลับบ้านประมาณสิ้นเดือนนี้เนาะให้พี่น้องเราติดตามไว้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าววิทย์หรือว่าใครอยากสนับสนุนก็สามารถกดสมาชิกได้เนาะพี่น้องหรือว่ากด Super Thanks ส่งกำลังใจให้บ่าววิทย์เฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี